แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัญหาในสนามหลวงเราก็ไม่รู้ ว่าแม่กองจะออกมายังไง แต่เราก็ได้แนวทางจากการอบรม ไปบางส่วน อาจารย์ก็อยากจะฝากเน้นนะ พวกเราที่เป็น นักเรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรม การที่เราจะไปคาดหวังว่า จะได้ทันทีเลย ในสนามหลวง ก็เป็นเรื่องยาก ถ้าเรารู้ว่ายากที่จะได้ทันทีเราก็ต้องสร้างโอกาสในการที่จะทำให้เราได้ ก็คือสนามหลวงเนี่ย มี เปิดโอกาสให้ มีการสอบซ่อมนักเรียนที่ได้วิชาใดวิชาหนึ่ง ผ่านไปสักเดือนหนึ่ง ก็จะสอบซ่อม สอบซ่อมบาลีปีนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เมษายน ก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดี เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเวลาเราเข้าไปสอบวิชาแรกคือวิชาแปลมคธเป็นไทย เราก็ อย่างที่อาจารย์เคยบอก ทำสมาธิก่อนเข้าห้องสอบเข้าห้องสอบเสร็จกรรมการที่แจกข้อสอบ ถ้าเป็นกรรมการที่แจกข้อสอบ จริงๆนะท่านก็จะปิดกระดาษไว้แล้วก็นั่งทำใจสักเล็กน้อย ก่อนที่จะเปิดมาดูว่าปัญหาที่เราเจอ วิชาแปลคืออะไร ถ้าเกิดเปิดมา คนละขั้วกับที่เราอบรมเลยนะครับทำยังไงดี ทำยังไงเราถึงจะตอบปัญหาตรงนั้นได้ ค่อยๆแกะไปครับอย่างที่อาจารย์เคยบอกว่าคนที่แต่งธรรมบททั้งแปดภาคนี่เป็นคนเดียวกัน คนเดียวกันเวลาเขียนหรือเวลาพูด เราสังเกตเห็นคนเดียวกันเวลาพูดนะ ยกตัวอย่างอาจารย์หรืออาจารย์เจ้าวาดก็ตามเรียนนั่งฟังเจ้าวาดพูดหรือนั่งฟังอาจารย์พูดเนี่ย จะคุ้นๆนะจะพูดไปลักษณะนี้แหละนะครับ คนที่แต่งหนังสือแปดแปดภาคนี่เป็นคนเดียวกัน สำนวนท่านก็คล้ายๆกัน สัทธา เล่มไหนก็แปลว่าว่าพระศาสดาเหมือนกันนะสันติการก็สู่สำนักเหมือนกันคันตวาก็ไปแล้วเหมือนกัน ค่อยๆแกะไปถ้าในประโยคที่ ไม่ตรงเกรงเราเราไม่เคยดูไปค่อยๆแกะไปนะครับ พยายามเขียนหน้าแรก ให้เต็มนะ ถ้าจะส่งก็จะรีบส่งมาก วิชาแรกเนี่ยเขาให้ทำปัญหาตั้งแต่บ่ายโมงเริ่ม สิบสามนาฬิกาวันแรกเราเนี่ยไปเนี่ยเราต้องไปตั้งแต่เที่ยงนะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่การเปิดเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น พอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เข้าห้องเรียนเข้าห้องสอบ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น พอเราเข้าห้องสอบเรียบร้อยแล้ว